สวัสดีครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรา วนไปวนมาวนมาอยู่ที่ inshot นะครับจากคราวที่แล้วค้างไว้หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ inshot เรามาต่อกันนะครับแตะเข้าไปที่วิดีโอ นะฮะ แล้วก็ เอาวิดีโอตัวอย่างไปถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับไปทำคลิปมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือนี่เลย เนี่ยวิดีโอเกี่ยวกับ ต้นชวนชมทั้งหมดเลยนี่ ใส่เข้าไปหมดเลยทีเดียวเลยปั๊บเข้าไปนะครับ เนี่ย อันนิ้วแตะที่ไทม์ไลน์คลิปค้างไว้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คลิปวิดีโอที่1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆอันนี้แตะลากไปแตะเบาๆนะครับแล้วก็ไถไปทางซ้าย ก็จะถึงคลิปสุดท้ายไหมครับ เนี่ยมี8คลิปนะครับ ทีนี้ เราเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับวิธีการย้ายนะ เราจะย้ายคลิปเนี่ยเราจะย้าย คลิปที่4ไปไว้คลิปที่1แตะค้างไว้แล้วก็ลากไป อันนี้ไม่ต้องซ้ำแล้วกันเนาะอันนี้เดียวพอ นะครับพอเราจัดแต่งคลิปเรียบร้อยจัดกระบวนคลิปเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อมาคราวที่แล้วเนี่ยเราแนะนำก็คือ นะฮะ เราจะเข้าไปพิมพ์ตัวหนังสือที่ตัวทีนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ย เห็นไหมว่าพอเราพิมพ์ตัวหนังสือไปเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมครับดอกชวนชม เห็นไหมฮะ ปรากฏว่าพอพิมพ์เสร็จปั๊บเราก็แตะที่ ตรงนี้นะฮะเครื่องหมายถูกแตะปั๊บ มันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะฮะก็จะเห็นแถบตัวหนังสือแถบตัวหนังสือแถบอักษรเนี่ยสามารถแตะค้างไว้แล้วก็ลากไปลากมาได้จะให้อยู่ตรงไหนให้เหมาะสมนะครับ ลากไปให้เหมาะสมได้เอาไว้ตรงจุดที่เราต้องการ ส่วนตัวหนังสือที่มันจางเนี่ยเราก็แตะไปที่ นี่ที่เราแนะนำไปแล้วนะครับทวนนิดนึงแตะไปที่นี่เลยนะครับ ดินสอแตะปั๊บแก้ไข แล้วก็มาแตะที่ สีนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแตะที่สีเนี่ยฮะ แตะที่สีแตะปั๊บ เห็นไหมครับแล้วก็ไปเลือกที่ การทึบแสงนะฮะเลือกการทึบแสงแตะปั๊บเห็นไหมครับการทึบแสงนี่มัน 15% ที่เราตั้งไว้เราไม่เอาเราจะให้มันเต็มเลยให้ตัวหนังสือชัดเจนแล้วก็ ไถไปทางซ้ายนะฮะให้ตัวเลข100ขึ้นมาเสร็จแล้วแตะ เครื่องหมายถูกที่ด้านขวาครับกลางจอขวา ครับเรียบร้อยแล้ว ก็ตัวหนังสือเราก็จะ ชัดเจนแล้วนะครับย่อขยายนะฮะย่อขยายหมุนเอียงเรา ทวนนิดเดียวพอนะครับทุนนิดเดียวพอเสร็จแล้วอันนี้คือการเติมตัวหนังสือนะครับแตะเข้าไปที่ดินสอไปเปลี่ยนสี เราจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ เอาตัวสีอะไรก็ได้เอาขอบสีอะไรก็ได้นะครับแตะเสร็จแล้วร้อยเครื่องหมายถูกปั๊บ นะฮะทีนี้พอเราใส่ตัวหนังสือไปแล้วเนี่ยวันนี้เราจะไม่แนะนำตัวหนังสือซ้ำมากมายแล้วนะครับเราจะแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ แตะเครื่องหมายถูกไปนะฮะตัวนั้นก็คือนี่เลยนะครับ นี่เลยสติกเกอร์หรือรูปภาพประกอบนะฮะรูปภาพประกอบ นะฮะแตะเข้าไปเลยนะครับแตะตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ ให้เราเลือกเนี่ยฮะ เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ อันซ้ายสุดคือกระเป๋าพอกระเป๋ามาเนี่ยให้เราไปโหลดเพิ่มแต่เราไม่โหลดเพิ่มก็ไม่เอามาเอาอันที่ อันกลางนี่เป็น อันนี้ต้องไปโหลดเพิ่มจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราบันทึกไว้ในเครื่องเราสามารถเอามาเติมได้ นะเอามาเติมได้แต่ว่าเป็นภาพนิ่งนะครับต้องเป็นภาพนิ่ง นะฮะแล้วก็อันที่3นี่เป็นภาพ GIF แอนิเมชันเป็นภาพเคลื่อนไหว นะส่วนอันที่4นี่ก็จะเป็นพวกประเภทสติกเกอร์ทั้งหลายแหล่เราสามารถเลือกได้นะครับเอาทีละอันเลยแล้วกัน อันแรกไม่เอานะครับนี่เราต้องไปโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับเราชอบอันไหนเราก็ไปโหลดเอานะฮะ มันจะมีว่าฟรีเห็นไหมครับมีฟรีอยู่เนี่ยฮะ นะฮะฟรี ฟรีเราชอบแบบไหนเราก็โหลดเอาเจ้าแมวเหมียวฟรีนี่นะครับ นะ ลองโหลดสักอันก็ได้ไหมอันนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้ เพื่อเราจะใช้ทำอะไรเล่นนี่ฮะเนี่ยเป็นใช้แสงนีออนนี่นะครับฟรีอยู่แตะเลยปั๊บ เราต่อ Wi-Fi อยู่นะครับมันก็จะโหลดแล้วหมุน ดูโฆษณาเสร็จแล้วปิดเลย มาแล้วนะครับเห็นไหมครับเครื่องหมายถูกตัวนี้มาแล้วแสดงว่าเราโหลดเสร็จเรียบร้อย เราโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วแตะเข้าไปเลยนี่ไง นะฮะ นี่ฮะเยอะแยะเลย เราก็จะเลือกเอาอันไหนฮะรูปนี้รูปไหนได้ไหม มี16สติกเกอร์นะครับก็คือ อันแรกอันเนี้ย16สติกเกอร์อยู่ในนี้ น่าจะอยู่แค่นี้นะครับ16สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์เคลื่อนไหวที่เขาบอกมานะฮะก็ปิดไปพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน มันไปอยู่ที่ไหนมันจะมาอยู่ท้ายสุดเลย ที่เราเคยโหลดไว้นะฮะ เนี่ยอันไหนวะมันอยู่ไหนมาแทรกอยู่ที่ไหนเอ่ย นี่ไงมันก็อยู่หน้านี้อยู่แล้วเนี่ยเราก็งงนี่ไงฮะ ที่เราโหลดไว้ล่าสุดนี่ครับมันเป็นแสงนีออนนะครับ แบบนี้นะครับเราชอบอันไหนเราก็แตะเลยปั๊บมันก็จะขึ้นเลยนะครับแตะเสร็จแล้วอย่าลืมเครื่องหมายถูก ปั๊บลงไป เห็นไหมครับย่อขยายได้เหมือนกันหมุนนะ ย่อขยายหมุนพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับพลิกซ้ายพลิกขวาได้ นะตรงนี้คือพลิกซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็คือย่อขยายหมุน นะฮะ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวตรงดินสอนี่ก็คือเข้าไปแก้ไขได้เนี่ยเข้าไปแก้ไขได้นะฮะไปแก้ไขเอฟเฟกได้แตะที่ดินสอนะฮะ จะเอาเอฟเฟกเป็นยังไงฮะได้เลยนี่ เนี่ยวิ่งเข้ามาก่อนเลยปั๊บวิ่งจากซ้ายไปขวาเอาวิ่งจากขวามาซ้ายปั๊บเห็นไหมฮะ หมุนอย่างนี้ก็ได้โยกตึ้งดึงดึงในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นแสงกระพริบไปด้วยได้หลายแบบถ้าไม่เอาก็ แตะที่อันนี้นะครับ แตะปั๊บมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเราก็แค่ย่อขยายเนี่ยฮะ ย่อขยายหมุนเอียงนะครับเสร็จแล้วเครื่องหมายถูกอย่าลืมครับที่กลางจอขวา ลอง test ดูนะครับ test ดูนะครับเสียงรถที่วิ่งผ่านมันกลายเป็นเสียงรบกวนแป๊ดแป๊ดแป๊ดอะไรเนี่ยเสียงมันแหลมมากเลยรถเสียงดัง รถวิ่งผ่านข้างบ้านเนี่ยประมาณนี้นะครับทีนี้จะให้มันวิ่งยาวแค่ไหนแตะนะครับแตะที่ขอบ นะฮะ แตะที่แถบนะครับแตะที่แถบอะไรอะแถบสติกเกอร์ให้เป็นกรอบขาวนะครับแล้วก็แตะที่ลูกศรนะครับแล้วก็ลากไป ติดแตะค้างไว้แล้วก็ลากไปแล้วเอายาวแค่ไหนก็ได้นะครับ ยาวตลอดคลิปเลยก็ได้เหมือนกันยาวตลอดคลิปเลยก็แตะแล้วก็ เอาลูกศรสองอันเนี่ยฮะยาวตลอดคลิปนะครับ ยาวตลอดวิดีโอเลยส่วนถ้าเอาอันล่างนี่ยาวแค่ตลอดคลิปสั้นๆนะครับ คลิปเขามันเป็นคลิปสั้นๆเรามี8คลิปนะฮะเนี่ยคลิปนี้เราอยู่ที่ดอกเหลืองเพิ่มทรัพย์ใช่ไหมฮะถ้าแตะอันนี้ปั๊บมันก็จะวิ่งไปแค่สุดขอบของคลิปเหลืองเพิ่มทรัพย์ พอขึ้นดอกชนิดใหม่มันก็จะไม่มีแล้วแต่ถ้าเอาอันบนเนี่ยก็จะตลอดวิดีโอเลย นะฮะตอนนี้เราไม่ใช้เราใช้ลากเอาเท่าที่เราพอใจเราลองแตะดูนะครับ เพลย์ดูเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราไม่เอาโอ้ไม่เอาก็แตะค้างไว้นะฮะแตะไว้ให้เป็นขอบขาวแล้วก็สังเกตเห็นมีอันนี้ไหมฮะ ถังขยะครับถ้าไม่เอาแตะ ปั๊บให้เป็นขอบกรอบขาวนะฮะแล้วก็แตะถังขยะปั๊บหายไปแล้ว แล้วเราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ใหม่ เลือกจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ยเราเลือกจากตรงนี้ก็ได้ หรือ เลือกจากตัว T นี่ก็ได้ ลองแตะตัว T นะครับแตะตัว T ปั๊บ พอเข้ามาตัว T มันก็จะมีตัว T 1อันแล้วก็มีสติกเกอร์อยู่ด้วย1อันมาเลือกได้2ทางนะครับ เราแตะสติกเกอร์ปั๊บนี่ไงเหมือนเดิมแล้ว อ๋อสติกเกอร์อันนี้ก็คืออยู่ที่รูปนี้อยู่ที่อันนี้นะสัญลักษณ์นี้ เนี่ยถ้าแตะอันนี้ นะฮะสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นรูปข้างล่างนี่นะครับข้างล่างนี่นี่ข้างล่างนี้นะครับ นะฮะปรบมือ เราก็แตะที่รูปปรบมือปั๊บมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูก นะฮะ แล้วก็ play มันก็จะเป็นรูปปรบมือนะฮะปั๊บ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 นะฮะ เราจะให้ยาวเราก็ยืดเอานะครับเราจะเอารูปอื่นอีกก็แตะสติกเกอร์อีก เอาอะไรอ่ะจิ๊บแอนิเมชันนี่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  ส่วนเข้า GIF Animation เนี่ยเดี๋ยวเราถอยหลังกลับนะครับ U-turn กลับ GIF Animation เนี่ยมันได้หลายอย่างมากเลย นะฮะแตะเข้าไปเลยป้าบเห็นไหมฮะก็จะมี trending มี hello มี bye มีโอ้เยอะแยะเนี่ยฮะไถไปเรื่อยไถจากขวาไปซ้าย จะมีหลายหลายแบบให้เลือกฮะ นี่ก็มี no ก็มีนี่ no ก็ no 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 in love ก็มีนะครับ in love นะครับแล้วก็เลื่อนจากล่างขึ้นบนนะฮะ เลื่อนจากล่างขึ้นบนค้างไว้ ให้มันหมุนหมุนหมุนที่ขอบล่างก็จะโผล่มาอีก เลื่อนค้างไว้ก็จะโผล่มาอีกเยอะเลยฮะเนี่ยเยอะเยอะมากเลยเลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ เนี่ย นะฮะเลือกเอานะครับ โอ้โห โอ้โห ขออภัยครับ เสียงรถมอไซค์แว้น โอ้วันนี้อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมาแว้นกันหลังบ้านเราพอดี นะฮะเอา ปั๊บเราก็แตะรูป นะเขาก็จะโหลดมาเห็นไหมครับ เนี่ยโหลดรูปนี้มาแล้วนะครับ นี่โหลดขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ย่อขยายได้นะฮะ พลิกซ้ายขวาย่อขยายได้เหมือนกันหมดนะครับ หมุนก็ได้นะครับ หมุน โอ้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 นี่หมุนอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ลากไปได้ นิ้วแตะค้างไว้ลากไปลากมานี่นะครับ นี่ นะจะแตะที่ดินสอ <coughs> ก็สามารถไปทำ เอียงไปเอียงมาได้อีกใส่เอฟเฟกได้ด้วย ใส่เอฟเฟกได้ด้วย โอ้ยตาลายตาลายตาลายเนี่ย วิ่งจากซ้ายไปขวา บู เห็นไหมนะฮะได้หมดนะครับ ได้หมด หรือจะทำเป็นรูปหัวใจเต้นดุบดุบดุบได้หมดนะครับ <coughs> ถ้าเราไม่เอา เราก็ไปที่นี่เลย อันนี้ก็คือการ ยกเลิกเอฟเฟกทั้งหมด เมื่อเราเลือกอะไรเอฟเฟกได้แล้วแล้วก็มา test ดู ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็แตะ นะฮะ <coughs> แล้วก็เอาแถบขาวมาไว้ตรงกลางรูปภาพ รูปไอ้ GIF แอนิเมชันนะแล้วก็ย่อลง นะแล้วก็อันนี้แตะค้างไว้ลากไปไหนก็ได้ไปไว้ตรงไหนก็ได้ฮะ ไว้มุมไหนก็ได้อ่ะเสร็จแล้วปั๊บเรา test ดู นี่นะครับ ปรบมือแล้วก็โอ้โห มากเลยดอกสีนี้เนี่ยนะครับ ได้เลยนะฮะแล้วก็ เราจะเอาเอฟเฟกต์อะไรอีกไปเลือกเอานะครับเอฟเฟกต์เลือกเอาเลยเยอะแยะเลย นี่ นี่ trending ก็มี hello เนี่ย trending นะแล้วมี hello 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 แล้วก็อะไรอ่ะมีหลายแบบนะครับ hello เอาเจ้าแมวน้อย hello เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ย่อขยาย เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะฮะเหมาะสมกับสิ่งที่รูปที่เราต้องการนะฮะ hello เมียวเมียวแล้วก็ไป test เลย เมียวเมียวนะฮะเห็นไหมครับนะครับ ส่วนรอยต่อตรงนี้นะครับ เนี่ยรอยต่อต้องแตะเครื่องหมายถูกไปก่อนนะรอยต่อต้องมาใส่ตรงนี้เอฟเฟกต์รอยต่อคลิปนะครับ แตะปั๊บ เห็นไหมฮะ เอฟเฟกต์ของรอยต่อคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไปใช้อะไรก็ได้ นี่ InShot Pro ไม่ได้ InShot Pro พื้นฐานก็พอ พื้นฐานครับ แวบ แวบ แวบเนี่ยฮะ นี่อันนี้เลื่อนอย่างนี้ครับนี่เลื่อนได้หลายแบบ ปั๊บเห็นไหมฮะ อันนี้ก็แถบนี้ ปั๊บอย่างนี้นะครับถ้าอันนี้ก็จะจางนิดเดียวนิดๆ อย่างนี้นะฮะก็ใช้เครื่องหมายถูก นะก็ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ก็เข้าอันนี้ นี่นะครับ ถ้าจะใช้ ตกแต่งเพิ่มเติมตัวอักษรใช้อันนี้ นะแต่ตัวอักษรเนี่ยสามารถที่จะไป มีเอฟเฟกต์อยู่มีสติกเกอร์อยู่ข้างในได้ด้วยก็ไปเลือกเอานะครับเยอะแยะมากมาย นะเยอะแยะมากมายโอเคครับวันนี้ก็คง แนะนำท่านผู้ชมกับเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับในการใส่สติกเกอร์และการจัดอะไรเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนสติกเกอร์การปรับเอฟเฟกต์ยืดยาวบิดหมุนคลิกซ้ายขวาของสติกเกอร์นะครับ เรื่องราวของสติกเกอร์ นะอยู่นี่เลย เนี่ยจะเอารูปภาพเอาอะไรใส่ได้อยู่ในนี้เลยนะในสัญลักษณ์ที่เรียกว่าสติกเกอร์ทำได้หมด ก็ทำให้คลิปเราเนี่ย ดูดีนะดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้น นะดูเป็นมือโปรมากขึ้นนิดนึง นะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการทำคลิป vlog ของท่านนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ